สัตว์ทั้งหลายเนี่ย สัตตวาทั้งหลาย แต่หลังจากตายแล้วคุณก็มีโอกาสไปเกิดในนรก ปริมาณเท่าดินมหาปฐพีเหมือนกัน ดังนั้นความความมีฤทธิ์มีอานุภาพมากของพรหมของเทวดา ไม่ได้ช่วยให้เทวดาพ้นนรกเลย แล้วเทวดาระดับอรูปเนี่ย โอ้โหน่าเป็นห่วงที่สุดเลย นะ ฟังธรรมะก็ไม่รู้เรื่อง ตายแล้วก็ไปทุกขติ เว้นแต่ได้สดับมาก่อนไปเกิด ในชั้นอรูป ถ้าได้สดับมาก่อนเกิดในชั้นอรูปจะเป็น นะ ตถาคตสาวโก เป็นสาวกของตถาคต ซึ่ง เมื่อยังประมาณอายุ ให้สิ้นไปก็จะปรินิพพาน นั่นคือเทวดาพวก สุตตวาอริยสาวโก พวกได้เคยสดับในสมัยเป็นมนุษย์ แต่ถ้าสมัยเป็นมนุษย์ไม่เคยสดับในคำตถาคต แล้วเก่งสมาธิไปถึงอรูป แล้วตายไป นะมีความชำนาญในสมาธิ นะวิญญาณังปฏิทิตังในอารมณ์นั้นจนกระทั่งกายแตกทำลาย ก็ไปเกิดในเทวดาชั้นนั้น จะเป็นอสุตตวา ปุถุชเนนะ เป็นเทวดาที่พระองค์เรียกว่าปุถุชนผู้มิเคยสดับ สอนไม่ได้ด้วย เหมือนอาจารย์ของพระพุทธเจ้า อาลาลดาบส อุทุกดาบส ไปเกิดใน อารูปภพแล้ว ตามไปสอนก็สอนไม่ได้เพราะเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ ฐานะที่เป็นไปไม่ได้อย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่สัตว์นรกอย่างเดียว เทวดาที่มีอายุยืนยาวมาก ไม่อาจรู้ธรรมะอันนี้ได้ นะ ไปพูดเรื่องอนิจจัง ไม่เอา ไกลเหลือเกิน นะเห็นความไม่เที่ยงยากเห็นความดับยากเห็นไหม เสวยสุขขนาดไหน สุขมากสุดๆเลย เทวดาอารูปเนี่ย นะ อายุสองหมื่นกับสี่หมื่นกับหกหมื่นกับนานไหมล่ะ เนี่ย นะเนี่ยยืนยาวมากพระองค์ใช้คำว่าเทวดาที่มีอายุยืนยาวมาก เราก็เอ๊ยยืนยาวขนาดไหนยืนยาวเนี่ย นะ เพราะมันมีรูปมีอรูปแต่นี้พวกรูปประภพเนี่ย มันจะมีหนึ่งกับสองกับสี่กับเห็นนะแล้วก็โดดขึ้นไปห้าร้อยกับ แต่พอขึ้นไปอารูปเนี่ยสองหมื่นห้าร้อยกับสองหมื่นก็คนละเรื่องกันเลยนะ อืมเห็นนะ และเอาแค่หนึ่งกับเนี่ย พระกับพรหมเนี่ยอายุหนึ่งกับยังคิดว่าตัวเองไม่ตายอ่ะเป็นอมตะอ่ะ นะแค่ตัวเองมีอายุกับเดียวนะ ยังคิดว่าไม่ตายแล้วนะ นับภาษาอะไรกับคนอายุสองหมื่นกับสี่หมื่นกับ ผู้เจ้าถึงบอก ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ทำไม่ได้ อย่ามาพูดเรื่องตาย พูดเรื่องไม่เที่ยง ไม่ฟัง มันไกลมาก แล้วพอไม่ได้สดับ นะ ฟังก็ไม่มีโอกาสฟัง เคยสดับมาก่อนก็ไม่มีโอกาส พอตายแล้วก็เข้า กลุ่มดินมหาปฐพี ก็ไปเกิดในทุกขติ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นี่คือ ความที่ เทวดาก็ไม่น่าอยู่เหมือนกัน นะ ถ้าไม่รู้อริยสัจสี่เทวดาก็ไม่น่าอยู่ ดังนั้นการรู้อริยสัจสี่สำคัญที่สุด ถึงแม้เราจะได้อัตภาพ อันซาม ดินน้ำไฟลมนี่เป็นอัตภาพธาตุอันซามนั้นเนี่ย อืม นะ แต่งตัวกันสะสวยอย่างเงี้ยนะ อ่าผู้เจ้าบอกเป็นธาตุอันซามนะ เทียบไม่ได้กับนางอัปสร นะ ในสวนนันทวันนะอืม นางอัปสรนี่แค่เทวดากามภพนะ แล้วถ้ารูปภพ แล้วอรูปภพเนี่ยเขาโอ้โหไม่ยิ่ง ผ่อง ใช่ไหม แล้วหลังจากกายแตกทำลายปุ๊บ ไปเกิดในนรก เดรัจฉานหรือเปรตวิสัย โอ้โหมันฟ้ากับเหวเลยอะนะ อืม ทำใจลำบากนะ พวกที่ได้สัตวาสเก้าเนี่ยเนวสัญญาเนี่ย แล้วเป็นอสุตวาปุถุชเนนะเนี่ยโอ้โหทำใจลำบากมากเลย แล้วก็หา หาพระพุทธเจ้าหาเทวดามาโปรดไม่ได้ด้วย นะ ดังนั้นพวกเราเนี่ยถือว่าเป็น ผู้มีลาภอย่างยิ่งมีลาภอันประเสริฐสุดๆนะ ถึงว่าพระเจ้าบอกพุทธวจนะเนี่ยตถาคตภาสิตาเนี่ยนะ สุขตวินโยเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ ไม่มีอีกแล้ว นะพระองค์จึงเรียกว่าเป็นการได้ลาภ